สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแน่ ประเดิมปีใหม่ เรืองไกร จัดชุดใหญ่ ร้องสองเรื่อง แฉความผิดนายก จี้กกต.เร่งสอบศิระด้วย โดยเมื่อวันที่ 4 มกราคม ปี 2564 นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกวุฒิสภาได้เปิดเผยว่า วันนี้ตนส่งจดหมายไป2เรื่อง คือท้านายกให้แก้ข้อกล่าวหาต่อหน้าสื่อมวลชน เนื่องจากเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปี 63 นายกเคยถามสื่อมวลชนว่าผมทำผิดอะไร ซึ่งเรื่องนี้นายเรืองไกรอ้างว่าขณะนี้ตนมีหลักฐานที่จะแฉความผิดของนายกแล้ว และเป็นหลักฐานของนายกเอง ถ้านายกมั่นใจว่าไม่มีความผิด และเป็นชายชาติทหารฆ่าได้อย่าไม่ได้ เชื่อว่านายกต้องรับคำท้านี้ แต่บอกได้เลยว่า งานนี้มีเสียวสันหลังอย่างแน่นอน อาจถึงกับต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกได้ โดยเสียงข้างมากในสภาก็ช่วยไม่ได้ เพราะเรื่องนี้เป็นกรณีที่มีหลักฐานเป็นใบเสร็จการทุจริต แต่หากตนไม่มีหลักฐานหรือแสดงหลักฐานเท็จ ไม่มีมูลความจริง จะกราบขอโทษนายกต่อหน้าสื่อมวลชน และยินยอมถูกนายกฟ้องร้องดำเนินคดีจนถึงที่สุดนอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่า 2 เรื่องคุณสมบัติของนายศิระเจนจาคะ สส.กรุงเทพพรรคพลังประชารัฐ ที่เคยถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ อันเป็นลักษณะต้องห้าม ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 ซึ่งเรื่องนี้จะอ้างพรบล้างมลทิน 2550 มาเป็นประโยชน์ไม่ได้ เนื่องจากศาลปกครองสูงสุดเคยวินิจฉัยไว้เมื่อปี 2559 ว่าพรบล้างมลทินไม่มีมาตราใดให้ลบล้างคำพิพากษา และศาลฎีกาก็เคยวินิจฉัยในทำนองเดียวกัน ดังนั้นจึงขอให้กกต.ตรวจสอบว่านายศิระต้องพ้นจากสสหรือไม่ พร้อมทั้งขอให้กกต.ขยายผลการตรวจสอบไปยังรัฐมนตรี สสและสวทุกคนว่ามีผู้ใดขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 อีกหรือไม่ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้ากฎหมายยังเป็นอำนาจของรัฐบาลเผด็จการพวกนี้ยังอยู่ไม่มีทางเอาผิดอะไรพวกมันได้หรอกครับ เพราะรัฐบาลส้นเท้าพวกนี้มันทำชั่วอะไร ไม่เคยผิดอยู่แล้วครับ จัดไปใครผิดก็ต้องเอามันมาลงโทษให้ได้ ถึงแม้คนตัดสินผิดถูกมันจะไร้คุณธรรม จริยธรรม ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ก็ตาม กฎหมายใช้ยุคตู่ไม่ได้ ประเทศไทยไม่มีกฎหมายตั้งแต่ตู่ฉีกรัฐธรรมนูญเป็นนายกแล้ว ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ เพราะไม่เคยเห็นเรื่องไหนที่ร้องแล้วได้ผล ถ้าจะเอาผิดฝ่ายรัฐบาลนั้นก็ยาก เพราะว่ารัฐธรรมนูญออกแบบมาเพื่อพวกเรา ขอให้จริงเถอะค่ะ อยากดูและลุ้นว่ากฎหมายบ้านเรามันจะสองมาตรฐานหรือมาตรฐานเดียว ตั้งแต่มีนายกชื่อประยุทธ์ประเทศไทยก็ซวยตลอด เมื่อไหร่นายกคนนี้จะตายเสียที มีแต่ทิ้งภาระให้กับประชาชน ผมว่าอย่าไปหวังอะไรกับศาลไทยเลยครับ เพราะศาลเป็นของพวกมันเอง ผมว่าไปฟ้องศาลอื่นดีกว่านะครับ เยี่ยมมากครับ อยู่ที่ว่าไอ้คนพวกนี้แบบประยุทธ์จันทร์โอชาจะกล้ารับคำท้าคำเชิญของคุณเรืองไกรหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่ผมมั่นใจ 100% นะครับ ว่าไอ้พวกนี้ไม่กล้ารับคำท้าอย่างแน่นอนครับ กฎหมายพวกนี้ทำอะไรพวกชั่วๆไม่ได้หรอกครับ เพราะพวกมันทำอะไรก็ไม่ผิด โดนแล้วงานนี้ หมอจุฬาจวกยับรัฐบาลประยุทธ์แก้โควิดช้า ถ้าไม่อยากติดเชื้อก็ให้อยู่กับบ้านด้วยตัวเอง การตอบแบบนี้ไม่โอเคครับ เพราะหากคิดเช่นนั้นก็แปลว่าไม่ต้องมีคนมาบริหารก็ได้ หมอจุฬาจวกรัฐบาลแก้โควิดช้าเหมือนสล็อต ไม่เข้มข้น สเปะสปะ ถ้าระบาดหนักพังทางประเทศรับไม่โอเค บอกไม่อยากติดเชื้อก็ให้อยู่บ้าน ถ้าคิดอย่างนี้ไม่ต้องมีคนมาบริหารก็ได้ โดยเมื่อวันที่ 5 มกราคม ปี 2564 รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระ วรธนารัตน์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้แสดงความคิดเห็นเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 ความว่าวิเคราะห์สถานการณ์ในเมืองไทย สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือ อยากให้ทุกคนทราบว่าการติดเชื้อโดยไม่มีอาการนั้นสามารถแพร่ให้คนอื่นได้ง่าย เพราะคนแพร่ก็อาจจะไม่รู้ตัว และคนที่รับก็จะไม่รู้ตัวเช่นกัน เชื้อไวรัสขณะนี้ต่างจากสายพันธุ์เดิมเพราะไวรัสจะมีปริมาณมากขึ้นในช่องจมูก ช่องปาก ซึ่งเป็นทางเดินหายใจส่วนบนด้วย ทำให้แพร่ได้ง่ายขึ้นทางละอองน้ำลายและน้ำมูก ทุกคนจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัด ในขณะที่การดำเนินการจากส่วนกลางก็ไม่เข้มข้นอย่างที่ควรจะเป็น ทั้งที่วิกฤตมาก มาตรการที่ออกมา 8 ข้อนั้น ไม่ใช่เสือ ไม่ใช่สิงโต ไม่ใช่หมาจิ้งจอก แต่ตอนนี้เปรียบเหมือนสล็อตติด THC ที่นอกจากจะวิ่งไม่ไหวแล้ว ก็จะเชื่องช้าในการต่อสู้ เห็นภาพหลอนแบบมองกงจักเป็นดอกบัว การบริหารจัดการคงต้องมีคนกระตุกขาให้ฉุกคิดให้ดีว่าจะทำแบบรวมศูนย์หรือแบบดาวกระจาย ปล่อยไว้แบบนี้จะสเปะสปะ ไม่เป็นเอกภาพ และจะไม่สามารถทำให้ทุกคนรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการสู้ศึกครั้งนี้ ไม่เข้มข้นให้ทันเวลาถ้าระบาดหนัก มันจะพังภาพกันทั้งประเทศระยะยาว เวลาเหลืออีกไม่มากนัก และกรุณาอย่าย้อนว่าถ้าไม่อยากติดเชื้อก็ให้อยู่กับบ้านด้วยตัวเอง การตอบแบบนี้ไม่โอเคครับ เพราะหากคิดเช่นนั้นก็แปลว่าไม่ต้องมีคนมาบริหารก็ได้ ให้แต่ละคนอยู่กันเอง เอาตัวรอดกันเองตามมีตามเกิด หากรักประชาชนต้องปกป้องสวัสดิภาพและความปลอดภัยในชีวิต ตอนนี้เชื้อโรคมันอาละวาดไปทั่ว ปล่อยให้กระจายแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เศรษฐกิจที่ท่านห่วงใยในระยะสั้นนี้จะหมดความสำคัญไปเลย หากระบาดกันทั่วหน้า ทั้งระบบเศรษฐกิจ สุขภาพ และความมั่นคงของประเทศ จะพังกันเป็นโดมิโนในระยะยาว มายาคติจากกลุ่มการเมืองใกล้ตัว นำพาให้เราประสบปัญหาภาพหลอนเรื่องต่างๆ ทั้งยาเสพติด รักษาสารพัดโรคเอาอยู่กระจอก ความสามารถของระบบมาตรฐานระดับโลก ทั้งที่ความจริงแล้ว มันไม่ใช่ และไม่พอที่จะจัดการกับปัญหาระบาดซ้ำได้ หากดูข้อมูลและประเมินตามจริง และสถานการณ์ปัจจุบันก็แสดงให้เห็นแล้ว คงต้องถามตรงๆว่าจะยอมให้พังอีกกี่ครั้งด้วยเหตุเดิมๆที่ทักตรงๆเช่นนี้เพราะหวังว่าจะตื่นจากภวังค์ได้ทันเวลา และทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์ หากไม่รักไม่เคารพจะไม่ทักเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้ประชาชนแต่ละคน แต่ละครอบครัวต้องรับรู้ว่าเรากำลังเผชิญกับอันตรายจากโรคระบาดที่หนักมาก คุกคามต่อสวัสดิภาพและความปลอดภัยในชีวิต และจำเป็นจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ ด้วยการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อตัวเอง ใส่หน้ากากเสมอเวลาจำเป็น ต้องออกไปจากบ้าน ล้างมืออยู่ห่างๆ กินดื่มคนเดียว ไม่กินในร้าน เลี่ยงขนส่งสาธารณะ และงดกิจกรรมสังคมทุกประเภทครับ ตอนนี้ต้องทำในสิ่งที่ควรทำให้ทันเวลาและเชื่อในสิ่งที่ควรจะเชื่อ หากไม่รู้ว่าจะทำอะไร จะเชื่ออะไร ก็ขอให้แต่ละคนใช้สติและปัญญา คิดไตร่ตรองตามหลักเหตุและผล ประกอบกับให้ดูสถานการณ์รอบตัวที่เห็นเอง เจอเองมาพิจารณาก่อนตัดสินใจครับ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ให้กักตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่ต้องทำมาหากินอะไรหรอก ถ้าจะแนะแค่นี้ก็ลาออกจากการเป็นนายกควายๆเถอะค่ะ ให้โอกาสคนที่เขามีความสามารถมาบริหารเถอะ อธิษฐานศาลพระภูมิต่อไป สลิ่มก็อย่าลืมทำตามด้วยล่ะ ตอนนี้โยนขี้ให้ผู้ว่าสั่งการแทน ตอนนี้ผู้ว่าสั่งปิดตลาดในจังหวัดแทบทุกตลาด ประชาชนจะกินอะไรล่ะ พ่อค้าแม่ค้าเตรียมตัวตายอย่างเดียว สถาบันการเงินก็ไม่หยุดต้องจ่าย เวรชิบหายรัฐบาลชุดนี้ โง่ แต่ก็ไม่ยอมอยู่เงียบๆ โชห่วย มา6 ปีแล้ว น่าสังเวชบริหารไม่เป็น คิดไม่เป็น พูดไม่เป็น พาคนไทยมาลำบากแล้วลำบากอีก เหมือนควายทุกตัวบนโลก สิงอยู่ในตัวลุงค่ะ สุดยอดค่ะคุณหมอเรามีผู้นำที่โคตรฉลาดและดูแลประชาชนได้สุดยอดมากๆ ในยุคประชาชนที่ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป จริงค่ะ ที่ผ่านมาบริหารอะไรเป็นบ้างล่ะ มีปากแค่เอาไว้กินหญ้า พูดไม่สร้างสรรค์สักอย่าง ใช่ค่ะ เขาจ้างให้บริหารให้ทำงานเพื่อประชาชน อาสามาแล้วก็ต้องรับผิดชอบคนในประเทศด้วย ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีนายก ไม่มีรัฐบาล ไม่มีผู้นำ เราก็ยินดีจะดูแลตัวเอง และจะไม่เรียกร้องใดๆด้วยความเต็มใจ แต่นี่แม่ง กินเงินเดือนจากภาษีพวกเราคนละ 2-3 ตำแหน่งต่อเดือน แล้วแต่งตั้งกันเข้ามายกโคตร แล้วจะมาบอกให้ประชาชนดูแลตัวเอง ยิ่งพูดก็ยิ่งบ่งบอกถึงวิสัยทัศน์ของตัวเอง อายชาวโลกเขาจริงๆ ผู้นำไทย ทุกวันนี้ก็ไม่ได้บริหารนะครับ มีหน้าที่แค่แต่งคำขวัญวันเด็กกับวันครู ไอ้คนไม่มีจิตสำนึก ไม่ละอายแก่ใจ ไร้ความสามารถ ไร้วิสัยทัศน์ กลับหน้าด้านอยู่ได้ เวรกรรมของประชาชนที่มีผู้นำ 84,000 เซลล์หายนะแน่ๆ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ